สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
แพล่ม
แตก
ฟอง
เห็นท่าก็รู้แล้วว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ
นิยายจีนนะครับ
เริ่มรู้จักหนังจีนหรือนิยายจีนได้ยังไงครับ
มันต้องเริ่มจากหนังก่อนแน่นอนครับผม
อือฮึช่วงยุค แปดสิบ
แปดศูนย์ไปปลายแล้วเรื่องแรกที่ดูคือเซียวฮือหยีดาบมังกรหยกเวอร์ชั่นเหลียงเฉาเว่ย
เจ็ดโด เริ่มจากอาม่าต้นตำรับของทุกอย่างในชีวิต
ที่มึงเอาลูกแม่มึงลงเหอะอยาก
เดี๋ยวหารูปอาม่ามาลงไงเพลงมาก่อนเลย
อ่าอ่าอ่า
ก็บีไร้เทียมทาน
ทาน
ก่อนอื่นน่ะแม่ผมติดการเช่าวิดีโอชุดอะหนังจีนชุดอะคือแม่ผมติดมากจนกระทั่งแบบว่าเอาชื่อขององค์หญิงเมียวซาน
อ่า
เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมอ่าเมียวซาน
เจ้าเจ้าแม่กวนอิมนั่นแหละ คือแบบเด็กแถวนั้นน่ะเออเพิ่งเกิดไซโคเขาให้ตั้งชื่อลูกสาวว่าเมียวซ่าน
อืม
น้องจำไว้นั้นชื่อน้องไม่ได้มาจากชมพู่มะเหมี่ยวนะมาจากเมียวซ่านนะ จะไม่ค่อยได้ดูมากเพราะว่าส่วนใหญ่หนังจีนกำลังภายในจะชอบฉายช่องสามซึ่งบ้านผมเพชรบุรีตัดใหม่
มันจะไม่ค่อยชัด
มันไม่ชัด
เออสมัยนั้นมันไม่ค่อยชัด
เออมาดูอีกทีนู้นบอกบุญจินเลย
เรื่องแรกที่เห็นนี่คือเรื่องไอ้นี่ศึกลำน้ำเลือด
อ่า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 
คือดูจนจะจบแล้วเพิ่งรู้ว่าอ้าวไอ้ไอ้พี่เขานี่คือพระเอกเหรอ เพราะว่าตอนแรก
<laughs> เพราะมาดมันไม่ใช่พระเอก
ใช่คุณนึกว่าหงเยี่ยวหัวเป็นพระเอกอยู่มันครึ่งเรื่องอะ
จำได้เลยว่าแบบเรื่องนี้ตอนออกเนี่ยคือกูแบบรับไม่ได้อะพระเอกมีหนวด
ราวๆนั้น เออ
แม่งแบบไม่ได้อะ
<laughs> พี่เขาจำยุทธคราว
แล้วแล้วนิยายอ่ะเรื่องแรกที่อ่านไม่รู้
เรียกก๊ก
อ่าก็ได้ก็ได้ก็พอได้เออ
ก็ได้นะก็เป็นวรรณกรรมจีนน่ะ
แล้วคืออ่านเรียกก๊กเพราะเข้าใจว่าแม่งคือสามก๊กทำไมมันมันไม่ใช่สามนะอ่านมันเป็นสิบเลย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่โจโฉจะมา
เออโอ้ตั้งนานกว่าจะรู้เอาไอ้เหี้ยกูโง่แล้วไอ้สัสหนังสือเล่มนี้แม่งอยู่ในห้องสมุดโรงเรียนสตรีวิทย์สอง
อ่า
เช ด
จุดเริ่มต้นของคุณกับผมนี่ใกล้กันนะครับอยู่ที่ห้องสมุดสตรีวิทย์สองครับ
แต่คือเริ่มจากไปนอนก่อนนะ
เออ ช่วงม หกโดดเรียนไปเข้าห้องสมุดมังกรหยกภาคสองโดนก่อนเลยเรื่องแรก
ของผมเรื่องแรกเป็นเรื่องศึกสยบขาวมปลายมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ใครแต่งวะเรื่องเนี้ย
โกเลยแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ที่ที่จำฝังใจเลยก็คือเซียวคุยี
อ่า
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้ไปยืมห้องสมุดรามอ่านแล้วฉากที่ที่เพียโกอ่ะโดนกางเงกนึงแบบข่มขืนนะบอมเหล้าแล้วข่มขืนนะฉากนั้นแม่งโดนฉีกหมดเลยเว้ย แล้วกูก็แบบไอ้เหี้ยมึงใจร้ายกับกูมากเลยคือรู้ว่าข่มขืนเพราะเนื้อเรื่องมันจะบอกแต่ประเด็นคือนะตอนนั้นคือแค่ว่าแบบโอ้มันเขียนสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอวะซื้อเก็บแล้วอะถึงได้รู้ว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรนะแต่ยุคนั้นมันอาจจะเข้าถึงสื่อลามกยากอะ แม่งนิดๆหน่อยๆแม่งก็เอาอะเออ สำหรับตัวเองนะชอบลิทมิสั้นของโกเล้ง
อืม
อืม
ถ้าเป็นหนังชอบที่สุดคือเรื่องไอ้นี่ Snow is Red อะ
นางพญากระบี่มารไม่ใช่
เออนางพญากระบี่มารมันดังมากนะเว้ย
ดัง
มันเป็นหนังแจ้งเกิดของหยางกงหยูอะ
อืม
อืม
นางเอกฟงหวินนะ
ถ้านิยายก็น่าจะกระบี่เย้ยยุทธจักรด้วยความที่ตัวโกงแม่งคือดูเป็นคนดีมาทั้งเรื่องไง
เออ
ได้ยินว่าจารย์จินยงเขาพยายามส่อเสียดการเมืองไต้หวันใช่ไหม
ใช่
ซีรีส์ด้วยเหตุผลประการเดียวเลย casting ดีดาบมังกรหยกเวอร์ชั่นสองพันสิบเก้า
ก็สนุกนะกูติดติดชิบหายเลยอะยกเว้นสี่ตอนหลัง
สนุกสนุกชอบชอบชอบ
ต้องไปหาดูอันนี้ต้องไปหาดูคือดีเลย
อืม ซีรีส์นิยายที่อ่านแล้วสนุกที่สุดมังกรคู่สู้สุดทิศมันเป็นอะไรที่ย่อย
โอ้
เออ
ง่าย
อี้
เออ
บันเทิงยี่สิบกว่าเล่มจบหยุดไม่ได้เลยนะเว้ย
กูนี่หลีชีจูหลิง
สูทุย
character กูนิ่งสงบ
อ๋ออ๋อนิ่งซะอืมจ้ะนิ่ง
บางมือก้าวครับ
บังเอิญเหลือเกินกูนี่คุณชายมากรักโหซี่ไป
เย็นเค
โอ้โหทุย
ถ้าซีรีส์ที่ชอบจากเวลาหาจินซี
อาเจ
คือธรรมดาจะค่อนข้าง anti การทำซีรีส์ที่บทอะเขียนไม่ไม่ตรงกับนิยายแต่เรื่องนี้ทำได้กลมกล่อมมากกูนั่งดูกับแม่แม่กูติดอะ
อ่า
จำได้ว่ามันมีไปไปแข่งเตะบอลด้วยอ่ะเออ
อ่าใช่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 
ใช่ใช่
มีมีไปแข่ง
มีไปแข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตะบอล
เตะบอล
อันนี้เจาะเวลาเวอร์ชั่น
กูเทเลอร์
พี่กู
ตัวละครที่คิดว่าสวยหล่อ
เอาในนิยายหล่อสุดนะกังปัง
กลางปัง
ไม่ไม่มีใครหล่อกว่ากังปังแน่นอน
<laughs> ไม่มี แค่รอยยิ้มของเขา
คือรุ่งอรุณยามเช้า แบบ
กังปังคือพ่อของเซียวฮุยยี
เซียวยีกับควยบะควยหล่อมากจนถึงขั้นนี้แบบ
ผู้หญิงตบตีกันน่ะ
เออ ไปอยู่วังขึ้นบุปผาคือวังแตก
ปกติเคยมีแต่งามล่มเมืองอันนี้
หล่อแบบหล่อหล่อล้มวังอะ
หล่อเมืองล่ม
ไม่เคยเห็นโกเล็กแม่งบรรยายใครว่าหล่อครึ่งหน้า
แต่คือเอาจริงความหล่อของมันเนี่ยก็คือตัวชนวนก่อปัญหาของเรื่องตั้งแต่แรก
ใช่
ใช่อ่า
เลย
ใช่
หล่อสุดเหรอเตียบอกกี้อ่ะ
อ๋อตีบ็อกกี้
อืม
คืออันนี้ผู้หญิงแม่งรุมแย่งกันจริงๆไง
หน้าออกมาทางแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออผู้ชายหน้าสวยดีเอ็น
แล้วแม่คือเออแบบ
แต่เขาบอกว่าหน้าเหมือนแม่แล้วจะอาภัพ
เอดี มันอาภัพยังไงวะผู้หญิงรุมแย่งมันห้าหกคนอะ
คือสวยสุดแต่น่าจะเป็นลิมเซียนยีอะ
ไอ้เหี้ยไม่ให้
ตัวโกงในเรื่องลิ
ตัวโกงนะ
กูตอบ
มมี่สั้นแม้แต่คนที่ช่างตำหนิที่สุดยังหาข้อตำหนิความสวยของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ถ้าเป็นหนังนะให้โจไห่เมย
แน่นอนนะครับป้าโจแม่
โอ้
อืม
งขาด
จิวจี้เย็กเหรอ
ให้ให้เออจิวจี้ยักษ์เวอร์ชั่นดาบมังกรหยกอะ
เด็ดขาดมาก สวยที่สุดเนี่ยเป็นสือชิงเสวียน
ในเรื่องมังกรคู่สู้สิบทิศ
ฉาก ฉากที่เจหลิงอ่ะมันบอกว่ามันจะไปหาแล้วไปเจอกันกลางสะพานอ่ะโอ้โหแบบทุกอย่างแม่งเหมือนภาพ slow
อ่า เออ หนังเกาหลีอะ
แบบทุกอย่างแม่งกลายเป็นขาวดำผู้หญิงก็ยืนอยู่แบบสีสันมีสีสันอยู่คนเดียวปากก็พูดว่าท่านมาแล้ว
เจเดอกูนี่น่าจะเยี่ยนหญิงหญิงนะ
เยเดอ ธิดาเทพ
ธิดาเทพ
เขาสวยเพราะว่านิสัยเขาน่ารักด้วย
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออน่ารักน่ารักกล้ารักกล้าแค้นแต่ในความกล้ามีความเหนียมอายถ้าเป็นสมัยนี้เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรวะเหมือนซึนๆอ่ะเออ
ซินเดอเระ
別にあんたのためじゃないけど、ほら口開けなさいよ。はーは、はい。
それは目という穴であった。
เอาจริงมึงเคยสงสัยกันไหมจอมยุทธอะแม่งทำมาหากินอะไรกันวะ
สำนักในยุทธภพอ่ะบางสำนักมันมีตัวตนจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
อ่าพวกบูตึงอย่างเส้าหลินอะไรอย่างเงี้ยง่ายสุดเลยคือเก็บค่าคุ้มครองอย่างเช่นว่าแบบบูตึงก็อาจจะเก็บค่าคุ้มครองชาวบ้านที่อยู่ใต้ตีนเขาบูตึงแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเหาะเหินเดินอากาศอะไรขนาดนั้นเออแต่มันก็คงแบบใช้วงใช้มีดเป็นตีรันฟันแทงเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  คือไปตีกับโจรกระจอกก็ก็คงอ่าพอได้
เออก็คุ้มครองชาวบ้านได้
กูเห็นภาพแก๊งหงซิ่งเนี่ย
อืม
สรุปคือสำนักพวกเนี้ยแม่งเป็นแก๊งมาเฟีย
เป็นแก๊งมาเฟียมีอันหนึ่งที่ลืมบอกก็คือทำธุรกิจสำนักที่แบบอยู่ริมแม่น้ำอย่างเงี้ยก็จะทำธุรกิจแบบเดินเรือ
อืม ค้าขาย
อ่
อ่าขายเกลื
เรือ
า
อขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะรวยหรืออย่างหัวซานก็เป็นสำนักที่ได้สัมปทานภูเขาอะเพราะว่ามันมีแร่อะไรสักอย่างมาเออมันก็ทำแร่ทำอะไรของมันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็อันที่สองคือสำนักคุ้มกันภัย
อ่า
ก็เป็นพวกแบบ security guard อะไรเงี้ย
ไอ้สำนักคุ้มกันภัยเนี่ยเขาพูดเป็นทำนองว่ามันคือสัญญาประกันภัยฉบับแรกของโลก
เจ็ดโด
ถ้าของมึงหายเพราะว่าผู้คุ้มภัยแม่งปล่อยให้โจรขโมยของอ่ะผู้คุ้มภัยต้องชดใช้ให้
ในนิยายกับหนังนี่สำนักคุ้มภัยนี่คือตัวกระจ่วยเลยนะมึงโผล่มาคือรู้เลยไอ้เฮียแม่งตายยกแก๊งแน่นอน
กระจอก กระจอก
พูดถึงเปาบุ้นจิ้นแล้วดูครั้งแรกไอ้เวอร์ชั่นที่แบบติดกันงอมแงมทั่วบ้านทั่วเมือง
อ่าก็มันนะ
เออ
แต่มีความรู้สึกเหมือนดูหนังฝรั่ง
เออ
เพราะมันมีความสืบสวนสอบสวน
มันเขียนเปาบุ้นจิ้นในรัชสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นนิยายสอบสวนสืบสวนเรื่องแรกของโลกแต่ว่ามันก็ไม่เชิงว่าเป็นสอบสวนสืบสวนแบบว่า
เรื่องแรกของโลก สักทีเดียว
เพราะแม่งมีเรื่องพูดผีปีศาจที่อะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าอ่า
ดูครั้งแรกกูรู้สึกเหมือนงิ้วมีมุมกล้อง
อ่า
acting มันก็เป็น acting ยิวๆอ่ะ
อืม
อ่าแบบ
ตัวโกงก็คือเห็นเลยว่าโกง
เขาจะเอาตัวละครมาวนกันเว้ย
เออใช่
เอาตัวละครมาวนเล่นนะเอาไอ้คนที่เล่นราชบุตรเขยเนี่ยมาเล่น เป็นคนดีเว้ย
มันติดคุกจริงไปแล้วไอ้เนี่ย
เอาเหรอ
อ่ะเออแม่งเลียวเป็นชีวิตจริงเลยไอ้เนี่ย
มันจะมีอยู่สองเรื่องอะที่แบบเป็นทรงสืบสวนสอบสวนอะถ้าจีนอะเปาบุญจิ้นกับตีเรินเจีย
ที่หนึ่งเจีย
คนแต่งเป็นฝรั่งคือมามาเมืองจีนแล้วชอบอ่ามี
อืม
character ก็เลยเอาเหมือนเอาตีเหรินเจียเนี่ยมาเป็น character ก็แต่ง
สนุกว่ามันสนุกจริงด้วยนะสนุกจริงด้วย
สนุกสนุกสนุก ดูแล้วเนี่ยมีแค่สามคนนะ
อ่า
ที่แบบควรค่าแก่การพูดถึงกิมยงโกเล้งหวงอี้
เอาจริงนะไม่ได้บูลลี่นะเว้ยแต่รู้สึกว่าห่วงอี้ไม่สนุกแค่มังกรคู่อ่ะเรื่องอื่นไม่เฉยๆอ่ะเออ
หวงอี้เนี่ยถือว่าเขาฉลาดเพราะว่าเขาไม่สามารถไปทางกิมยงหรือไปทางโกเล้งเขาก็มาทางของตัวเองเลย
ใช่เขามาทางของตัวเอง
พี่เสี่ยงทำไมเราไม่ไปก่อนเข้าเมืองล่ะ
เพราะข้าจะขโมยบันทึกหลูปัน
คือของกูอะรู้สึกว่ากิมยงแม่งเป็นคนที่แม่งไม่เคยหยุดนิ่งอ่ะสิบสี่เรื่องไม่มีเรื่องไหนซ้ำเลยเว้ย
ถูกถูกถูกและมันเกือบทุกเรื่อง
เคยถามเพื่อนคนจีนชอบคนไหนเขาบอกกิมยงสุดแล้วเพราะว่าถามทำไมวะคำสละสลวยทุกอย่างสละทั้งทั้ง
อืม
อ๋อ
ที่แกเป็นคนฮ่องกงด้วยเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันสละสลวยของคนจีนนี่มันคืออะไรแต่ที่แน่ๆคือบทหนึ่งของมังกรหยกเนี่ยแม่งเข้าไปเป็นแบบเรียน
อ่า ลาเรียนเออ
อาโกเล้งนะชอลิวเฮียง
ลิทมิสัน
ลิทมิซันเซียวฮุยี
อ่าเซวี
อ่าเซลยีเล็กเซียวหง
เล็กเซียวหง
คือกิมยงอ่ะมันเก็บรายละเอียดเวลาคิวบูไง
อ่า
ซัดออกไว้ท่านู้นท่านี้ท่าแต่โกเล้งไม่เลยคิวบูเป็นจบโคตรเร็วเลย
อ่าอ่าอ่า
มันเหมือน
มันมันเหมือนมันเหมือนหนังว่องอ่ะ
คาวบอยดวลกันอ่ะเออ
อ่าหนังคาวบอยอ่ะเออ
เออ
เออ
สไตล์นั้นสไตล์นั้น
แบบดวลกันโป้งเดียวรู้เรื่อง
โกเล้งมันเน้นเดินเรื่องกับเน้นเท่อะ
อ่ะถูกถูก
อารมณ์เหมือนหนังว่องอ่ะพูดเยอะๆเท่ๆยืนสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เราต้องเหงาเหงาก็ต้องเหงาเหงาด้วย
เออ feel เหมือน แล้วนะ ถ้ากิมยงชอบให้พระเอกเป็นคนหนุ่มผจญภัยและเติบโตไปเรื่อยๆ
อืม
พระเอกของโกเลนคือพระเอกที่
มีวัยแล้ว
มีวัยแล้ว
มีวัยวุฒิอ่า
มีประสบการณ์ชีวิตในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช้ความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยในการแก้ปัญหา เรื่องที่ชอบสุดของโกเลนคือคือเรื่องอะไร
กูชอบเล็กเซียวหง
แต่กูชอบวีรบุรุษสำราญจี้ดีชิบหายเปิดฉากมาคือแบบเข้ามาอยู่ในเมืองกรุงไอ้เหี้ยตังค์หมด ตังค์หมดปีนเข้าคฤหาสน์กะจะไปปล้นเขาไอ้เหี้ยเจอเจ้าของบ้าน
โดนไถ่เหล้า
เจอ เจอเจ้าของบ้านแบบมีดมึงมีราคาไหมไปตึงมาไปซื้อเหล้ามาด้วยไอ้เหี้ย
มาจริง
ตลกชิบหาย
คือโกเลนมันเป็นราชาของการแปลงเรื่องฝรั่งให้เป็นเรื่องจีน
เรื่องจีนอ่ะ
ไอ้เรื่องนี้มันมาจาก
ตอร์ติญ่าแฟลต
แล้วก็อย่างลิมนิสันก็มาจากหนังคาวบอย
หนังคาวบอยใช่ไหมเออ
อ่าเล็กเซียวหงคือเชอร์ล็อกโฮม
อ่าใช่ใช่
ชอลิวเอียงคือลูแปง
อ่าใช่
อ่า อ่ามาห่วงอี้มั่ง
คือหวงอี้ก็มี อัจฉริยภาพในการบรรยาย
คือแบบอย่างกิมยงอ่ะแกเป็นพวกไทย shortcut เว้ยแกจะทำสคริปต์แบบสิบปียี่สิบปีอย่างรวดเร็วอ่ะบรรยายหน้าสองหน้าอะไรเงี้ยหวงอี้แม่งบรรยายแบบปีต่อปีเลย
อ่าอ่าอ่า เออเออ
คอนเซ็ปต์นึงของหวงอี้
พระเอกต้อง
อ่า
เออพระเอกต้องมีเมียเยอะๆชอบจักรวาลหวงอี้อย่างหนึ่งคือทุกเรื่องอ่ะเขาจะชอบมีจัดอันดับ
เจ้าชู้ เออ อ่า
อืม
แล้วมันทำให้คนโฟกัสง่ายมันทำให้เรารู้ว่าพระเอกอ่ะมันเก่งในระดับระดับไหนแล้ว
อ่า
เปรียบเทียบระหว่างหนังจีนยุคใหม่กับหนังจีนยุคเก่า
คือต้องความทำความเข้าใจอย่างตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเริ่มมีทุน
อุตสาหกรรมจีนหนังจีน
วงการบันเทิงฮ่องกงมันก็สมองไหลอ่ะทุน ซี จี แล้วทุกอย่างแม่งฉากที่มีใช้คนหนึ่งร้อยแม่งก็ใช้หนึ่งร้อยอ่ะ
เห็นชัดเลยไอ้ดาบมังกรหยกฉากที่โดดลงมาจากหออ่ะ
เห็นชัด
อ่า
อืม
โอ้โหยังเป็นขอจริงๆ ช่วงยุคสองพันต้นๆจนถึงสองพันสิบกูเริ่มดูหนังจีนเลยนะ
อืมอืม
ไอ้มังกรหยกหลิวยี่เฟยแปดที่มาสู่มังกรฟ้าหลิวยี่เฟยโคตรเกลียดเลยอะคิวบูมันชอบเป็นแฟนตาซีอะ
อ่า
อ่า
เอียกล้วยเวอร์ชันเวอร์ชันสองพันสิบกลางๆอะแล้วมันใช้ฝ่ามือกำสลดวิญญาณสลายสู้กับจิวแบทฮงอะไอ้เหี้ยจิวแบทฮงไปโผล่อีกมิติเลยนะ ไอ้เหี้ยอย่างกับ Another Dimension อะไรเซนเซย่า
เออ
アナザーディメンション。
แปดศูนย์เก้าศูนย์มันมีคิวบูแบบปึ๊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 บมันเออ
แล้วเป็นแป้งฝุ่นตุบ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 
เออมันเป็นมันเป็นศิลปะคือกูอยากให้มันทำแบบนั้นอะแต่กลับมาทำใน
อ่า
production ปัจจุบันซึ่งกูว่าดาบมังกรหยกสองพันสิบเก้ามันทำแบบนั้นนะ
เออใช่ใช่มัน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วกูก็เลยชอบเออ
balance ได้แล้วเว้ย
balance
ช่วงก่อนหน้านั้นที่มึงบอกอ่ะกูว่ามันเหมือนคนที่เพิ่งรวยอ่ะ
อืม เออ
มันก็เลยแบบยังไม่มี taste แต่รู้สึกว่าแบบใส่เฮี้ยนี่แล้วมันดูหรูหราดีอ่ะ
อ่าอ่
เออ
ก็เลยใส่เข้ามาเศรษฐีใหม่เหอะเทคโนโลยีแต่ตอนนี้กูว่ามัน
า
balance ได้ละ
นิยายจีนซีรีส์จีนอ่ะ มันต้องไปสายเนี้ยสายกำลังภายในสายจอมยุทธอ่ะคือไปสายแบบแต่งตัวหล่อๆแบบเกาหลีไม่ได้แล้วไม่ไม่อินจริงดูกี่เรื่องก็ไม่สนุก
ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันเทปหน้า
ครับวันนี้ก็
โอ้วันนี้ก็ เป๋าจง